สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวจันจิรา นาคนคร
ดิฉันนางสาวพิชามน สว่างพราว
และดิฉันนางสาวปาลิตา กลิ่นจันทร์
วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับ Webometrics
Google AdWords
SEO หรือ Search Engine Optimization
เชิญรับชมได้เลยค่ะ Webometrics เป็นการวัดความสามารถในการผลิตผลงานทางวิชาการที่เผยแพร่บนอินเทอร์เน็ต วัดความสามารถการเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพ หรือมหาวิทยาลัยอิเล็กทรอนิกส์ มีวัตถุประสงค์เพื่อจัดอันดับเว็บที่มีการเผยแพร่ผลงานที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ เป็นกิจกรรมผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งการจัดอันดับของ Webometrics จะดูจาก Size คือจำนวนเว็บเพจจากเว็บไซต์ทั้งหมดที่อยู่ภายใต้โดเมนเดียวกัน Visibility คือจำนวนลิงก์ที่มีการเชื่อมโยงหรืออ้างอิงมาจากเว็บภายนอกทั่วโลกที่ลิงก์มายังเว็บเพจที่แสดงถึงการเข้าถึงและผลกระทบของเว็บ publication นั้นๆ Read File คือจำนวนแฟ้มข้อมูลหรือเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ภายในโดเมนเดียวกัน Scholar คือจำนวนบทความวิชาการการอ้างอิงบทความทางวิชาการที่ปรากฏภายในโดเมนของมหาวิทยาลัย และสามารถสืบค้นได้ด้วย Google Scholar การจัดอันดับของ Webometrics จะจัดประมาณเดือนมกราคมและเดือนกรกฎาคมของทุกปี การวัดผลของ Webometrics ใช้หลักเกณฑ์การจัดอันดับ 4 ข้อ คือ 1% 20% วัดการปรากฏตัวบนอินเทอร์เน็ต คือภาพรวมทั้งหมดของข้อมูลที่อยู่ภายใต้โดเมนเดียวกันเทียบกับไซต์ 2 Impact 20% วัดผลกระทบการอ้างอิงคือคุณภาพของเนื้อหาที่ทำการประเมินเทียบกับ Visibility 3 Openness 15% วัดจากแหล่งที่เก็บงานวิจัยของมหาวิทยาลัย วัดปริมาณการเก็บข้อมูลด้านการวิจัยที่เผยแพร่จำนวน Read File เช่น ไฟล์ PDF ไฟล์ DOC ไฟล์ DOCX ไฟล์ PPT วัดโดย Google Scholar เทียบกับเกณฑ์ Read File 4 Excellence 15% ความเป็นเลิศ เช่น เอกสารตีพิมพ์ในระดับนานาชาติ ผลผลิตทางวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัย เทียบกับ Scholar
Google AdWords คือการทำโฆษณาบนหน้าแรกของ Google ที่เสียเงินค่าโฆษณาให้กับ Google โดยตรง โดยจะเสียเงินก็ต่อเมื่อมีคนคลิกคำที่เราโฆษณาเท่านั้น ไม่มีคนคลิกโฆษณาเรา เราก็จะไม่เสียเงิน และจะแสดงผลในหน้าของ Google ทางฝั่งขวามือและบนแถบเหลืองเท่านั้น โดยลักษณะของการทำโฆษณาแบบนี้มีเงื่อนไขคือ 1. จะแสดงโฆษณาทางฝั่งขวามือและบนแถบเหลืองเท่านั้น 2. เสียค่าโฆษณาก็ต่อเมื่อมีคนคลิกโฆษณาของเรา 3. สามารถกำหนดโฆษณาต่อวันได้ เช่น สามารถกำหนดได้ว่า 1 วันเราจะเสียค่าโฆษณา 200 บาท เมื่อมีคนคลิกครบ 200 บาท โฆษณาของเราก็จะหายไป 4. กำหนดวันและเวลาในการโฆษณาได้ 5. กำหนดพื้นที่ในการโฆษณาได้ โดยเรา จะแสดงผลในจังหวัดหรือประเทศที่เราเลือก หรือกำหนดเท่านั้น 6. การแสดงผลในแถบสีเหลืองด้านบน จะมีการแสดงผลก็ต่อเมื่อมีค่าคะแนนคุณภาพเต็ม 10 ดังนั้นต่อให้เราอยากจะแสดงแค่ไหน กำหนดค่าสูงแค่ไหน ก็ไม่สามารถแสดงจนกว่าค่าคะแนนคุณภาพจะเต็ม 10 7. โฆษณา ได้ไม่จำกัด เพราะ Google สนใจแค่โฆษณาต่อวันเท่านั้น ว่าเราจะเสียแค่ไหน หากกำหนดหมดโฆษณาเราก็จะหายไป 8. เรากำหนดคำโฆษณาเองได้ และเปลี่ยนแปลงคำโฆษณาได้ตลอดเวลา อันนี้เราสามารถที่จะเขียนคำให้น่าสนใจแค่ไหน หรือทำโปรโมชั่นใดๆก็ได้
SEO หรือมาจากคำเต็มๆว่า Search Engine Optimization คือการทำให้เหมาะที่สุดสำหรับโปรแกรมค้นหา หรือขยายความง่ายๆว่าเป็นกระบวนการปรับแต่งไซต์ ตั้งแต่การออกแบบการเลือกใช้เครื่องมือในการทำงาน การเขียนโปรแกรมสนับสนุน จนถึงการประชาสัมพันธ์เว็บไซต์ หรือที่เราเรียกกันว่าโฆษณา ให้มีความสอดคล้องเหมาะสมกับระบบการทำงานของ Search Engine เครื่องมือในการค้นหาของ Search Engine โดยจะใช้เครื่องมือค้นหาของเว็บไซต์ต่างๆ เช่น Google MSN Yahoo ALO เป็นต้น สรุปสั้นๆว่า SEO คือการทำการประชาสัมพันธ์ โดยมุ่งความสำคัญไปที่การทำความเข้าใจว่าระบบอัลกอริทึมของ Search Engine ว่าทำงานอย่างไรแล้วควรปรับปรุงเว็บไซต์ให้ทำงานสอดคล้องกับอัลกอริทึมนั้น โดยอาศัยการวิเคราะห์คำสำคัญก็คือ keyword ในการค้นหาที่มีผู้เยี่ยมชมมีความต้องการที่จะค้นหาเพื่อช่วยเหลือเว็บเพจที่ตอบสนองความต้องการและตรงกับความสนใจของผู้ทำการค้นหาที่ถูก ที่สุด